ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังกิปเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะคิปเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยะถา เววาชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเมภวาตุอัน โยสุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิต วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ ยุวันโนสุขัง ภาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติธาพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัต จธรรมาวัฏันเตพระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจจทาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจจทาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติมาคสัจจทาพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติมาคสัจจทารติจัตตารโอพระมหา เจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจจทาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภาลสัจจทาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภาลสัจจทาพระมหาทัสสุเปกขา เจโตวิมุตติภาลสัจจทารติจัตตารโอพระมหาอาปมัญญาธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปกขาติ จัตตารโอพระมหาสัจจธรรมาวัฏันเต พระมหาสาปโทกศาสตร์จทารสาปโทกสมุทัยศาสตร์จทารสาปโทกสมุทัยมาคศาสตร์จทาร สาปโทกสมุทัยมาคนิโรธศาสตร์จทารติ อาคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเคพุทเท
ปัสสนานัง
ทาขิเนยเยอนุตตเรงอาเคธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสเม
สุเข
อาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุต
ตะเร
อาคาสมิงทานังททตังอาคังปุญญังปวัตติอาคัง
อายุจวันโน
ชยโสกิติสุขังพลังอาคาสทาตาเมธาเวอาคธรรมสมาหิโตเจตภูโตมนุโส
วา
อาคาปาโตปโมทติติอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมต
ตาสขา
จะเมเปตานังทาขินังทาชาโปเพกตมนุสสรังนาหิรุณนังวาโสโกวา
ยาวัญญา
ปริเทวนานตังเปตานมัทธายะเอวังติทันติญาตโย
อายัน
จะโคทาขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีครัต
ตัง
หิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสญาติธรรม
โมจะอายัง
นิทาสิโตเปตานปูชาจักตาอุลาราพลันจะภิกขุนมโน
ปทิน
นางอัมเหหิปนยังปสุตังอนาปกันติมยาปนยังปสุตังอนาปกันติอาทาสิเตอากาสิเต
ยาติมิตาสขาจเต
เปตานังทาขินังทาชาโปเพกตมโนสรังนาหิรุณนังโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัต
ทายาเอวัง
ติทันติญาตโยงอายัญจะโคทาขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิ
ทิตาทีกรัตัง
หิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานปูชาจักตัง
อุลาราภลัน
จะเพโคนมโนปเทนนางตุมเหหิปนยังปสุตัง ปกันติตยาปนยังปสุตังอนาปกันติสีตังโอนหังปฏิหันติตโตวาลมิคานิจสิริง จะมากเสสิสิเรจาปิโวทิโยตโตวาตาตโปโคโรสันโทปฏิหันยติเลนาทันจะสุขาทันจะชายิตุงจะวิปัส สุญญตวิหารธรรมทานังสังขาสะอาคังพุทธหิวันนิตังตัสมา ดิโตโปโสสัมปัสสังอาธมาตโนสุญญตวิหารธรรเมการเยวาสเยตพหุต
สุเตเตสัง
อันนันจะปานันจะวัตเสนาสนานิจทะเทยยะอุชุโพเตสุเวปสัน เจตสาเตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุกขาปโนทนังยังโสธัมมมิทัน ปริเนภาตยนาสโว ติ แผ่เมตตาสัพเพสัตตา
สัพสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มี
ทุกกายทุกใจ
กายทุกใจ เดี๋ยว
สุขสุขีตะสุขีอัตตานัง
อาสุขีอาการนังปริหารันตุจงเป็น
สุขกายสุขใจ
กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
อรหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ